ไปหมดข้างในร้านกันเลยพี่ ทางน้ำมาทางนี้
ที่ลอยน้ำมาไปเก็บนะ
ครับ
มาเรื่อยจะว่าเดี๋ยวนี้แล้วนี่แล้วเมื่อกี้ มาช่วงบ่ายโมงไหมค่ะ
เอาบัดนี้อยู่บ้านเขาก็ต้องเบิ่งซอยกันบ่ครับ มันระดับน้ำมันจะขึ้นมาเรื่อยๆ
ผู้ใหญ่บ้านนะคะ อันนี้เป็นคนเก็บซอยกันเนี่ย
ฟ้าวซอยเก็บอะไรนะเศษวัชพืช
จ้า ใช่ อันนี้ตอนเที่ยง
ครับ บัดนี้
โอ้ ขึ้นเร็ว
แล้วบัดนี้ จ้า อยู่บ้านเฮานี่
คันมันจะมีหม่องร่องที่ว่าเป็นฝายน่ะ มันจะลึกมาก
ครับ
แต่ว่าคันหาประมาณนี้ก็แค่ประมาณขาประมาณนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เขาก็ยังมันเป็นแผลอยู่อะค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็คือชาวบ้านเฮามากำหนดจุดอันเบิ่งน้ำจักจุดแล้วครับ บ้านเฮา
มีหลายจุดอยู่ค่ะ อยู่วัดก็มี อยู่นี่ก็มี อยู่ใต้สะพาน
ครับ
ค่ะ แล้วก็อยู่หม่องแก่ง ค่ะ
ก็คือว่าน้ำมันสิขึ้นมาตลอดเลย ตั้งแต่
ค่ะ อันนี้ก็พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำกันเลย มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ขยับสามเทื่อแล้ว ขยับสามรอบแล้ว
ครับ เอาบัดนี้ก็คือว่าตอนนี้ก็คือชาวบ้านเฮาที่มันติดน้ำติดแก่งนี่ เก็บของขึ้นเทิงหมดแล้ว
เก็บของติค่ะ อันนี้หนูบ่แน่ใจเด้อ แต่ว่าคันทางแก่งอะเพิ่นเก็บแล้ว เพราะว่ามันล้น
ครับ
มันล้น เพิ่นก็เก็บของ แต่มื้อนี้ต้องเบิ่งสถานการณ์กัน ถ้ามันขึ้นฮอดประมาณนี้ เพิ่นก็ต้องเริ่มเก็บ ครับ เพราะว่าเขายังมีพนังกั้นอยู่แหม ความหมายที่นั่นเด้ เพิ่นเขาเนี่ย
ครับ
นั่น ประมาณเอวของเพิ่น
เอวนะ
อันนี้คือยังไม่ได้ลงไปตรงฝาย
ครับ อันนั้นสุดเขตฝาย
จ้า สุดเขตฝายที่เราถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นี่
ครับ แปลว่าตอนนี้ก็คือชาวบ้านเฮาก็ซอยเก็บวัชพืช เก็บอันที่มันสิตันน้ำบ่ครับ ที่มาซอยกัน
ค่ะ ที่ซอยกันคือนี่คืออันมื้อวาน อันนี้คือมื้อนี้มันไหลแฮงแล้ว มันก็คือน้ำเปลี่ยนสีเป็นสี คือน้ำซีแล้ว